คืออีพวกคนที่มันนอกใจกันเนี่ย มันเป็นอะไรกันมากปะ เรารักเธอนะ แต่เราก็รักเขาด้วย blah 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 เหตุผล108แต่ความจริงสุดท้ายมึงก็นอกใจกูอยู่ดี นี่ นิสัยของฉัน เปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ แต่ว่าอันเนี้ยขอเคลมก่อนนะว่าไม่ใช่คอนเทนต์ไลฟ์โค้ชอันเนี้ยแค่เป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของ วัยรุ่นสาวสอง <laughs> อายุ 23 ปี เพิ่งเรียนจบมหาลัยและตอนนี้กำลังว่างงาน บอกทำไม คือจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะมานั่งพูดนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิป ก็จริงๆ ไม่ได้คาดหวังด้วยว่าคนดูเนี่ย จะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ เพราะว่าก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร จริงไหม มันไม่มีประโยชน์ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่สามารถมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ว่า เรามีความคิดเห็นยังไง หรือว่าใครมีประสบการณ์ อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก็สามารถคอมเมนต์ได้ จากที่เห็นสภาพตอนนี้อาจจะเหมือนสภาพคนที่พร้อมนอนเอาจริงๆนะ คือกำลังจะนอนแล้วจริง ๆ แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยก็คือเล่น TikTok ไถวนไปเรื่อย ไปเจอกับข่าวข่าวหนึ่งเป็นข่าวที่ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอินฟลูเขาเป็นอินฟลูปะ โอเคเขาเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง อันนี้ขอแบบไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะว่า เขาเป็นตำนานรักมาราธอนคบกันมา 15 ปี คนใครๆเขาก็มองว่าเป็นคู่แท้ คู่แท้มันจะมีจริงเหรอ คือโมเมนต์เบื้องหน้าเนี่ยเป็นโมเมนต์แบบในฝันเลยมีการคุกเข่าเซอร์ไพรส์กลางหิมะ ขอแต่งงานกลางสวิตเซอร์แลนด์คบกันมาเนี่ย 15 ปียาวนานมาก พิสูจน์ความรักทางไกล blah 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 สุดท้ายผู้ชายมีเมียน้อยอยู่แล้ว ตลอด 15 ปีอ่ะ ผู้ชายมีเมียน้อยอยู่แล้ว และเราไม่รู้มาเลยตลอดเวลาที่คบมา เฮ้ย แล้วจังหวะที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเมียน้อยอ่ะ คือจังหวะที่เขากำลังแบบจะแต่งงานกันอ่ะ 15 ปีอ่ะกำลังจะเดินก้าวขาเนี่ยเข้ารั้ว เมียน้อยเสนอตัว ซึ่งหลังจากที่เลื่อน TikTok แล้วแบบเห็นข่าวเนี้ย คือต้องแบบมานั่งตั้งกล้องเซตไฟเพื่อมานั่งพูด topic นี้เพราะว่ากูอินมาก แล้วถ้าพวกที่เล่น TikTok เยอะๆ พวกที่เล่น TikTok แบบบ่อยๆอ่ะ มันจะมี challenge หนึ่งที่ใส่เพลงของบรูโนมา This is the last night with you เพลงนี้ ซึ่ง challenge เนี้ยจะเป็น challenge ที่เขาจะแคปแชท แล้วก็เป็นแชทที่เป็นข้อความสุดท้ายในการบอกเลิก เป็นข้อความสุดท้ายที่แบบติดต่อกับแฟนเก่า หรือว่าเป็นข้อความที่แบบทำให้ช็อก ซึ่งในฐานะที่เป็น TikToker มาตลอดกี่ปี 4 ปี 5 ปี แล้วก็เป็นพวกที่แบบติดอินเทอร์เน็ต ติดโซเชียลมาก ใน challenge เนี้ยเลื่อนทั้งหมดเนี่ย 80% นะ โดนนอกใจ จะเป็นประโยคที่ว่าแบบ ขอโทษนะเราเลือกไม่ได้ขอโทษนะคนนั้นเขาตืดๆซึ่งส่วนมากนะอีพวกที่มันนอกใจเนี่ยที่เท่าที่ดูมาเนี่ยจะเป็นประโยคที่แบบประมาณว่า เรารักเธอนะแต่เราก็รักเขาด้วยหรือว่าก็แบบว่าเราขอโทษจริงๆที่เราทำแบบนี้แต่ว่าบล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 าเหตุผล108แต่ความจริงสุดท้ายมึงก็นอกใจกูอยู่ดีซึ่งจาก challenge อันเนี้ยจะลามไปถึงอีกเทรนด์หนึ่งที่จะเป็นเทรนด์ TikTok ที่บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้แล้วเราเห็นภาพเราเนี่ยใส่ชุดสีขาวเลยค่ะเคยเห็นว่าแล้วพอเลื่อนรูปถัดมาเนี่ยเป็นรูปไปบวชชีซึ่งเอาจริงนะ มันเป็น challenge ที่คนเขาเข้าร่วมเยอะมากคือคนที่มันนอกใจอ่ะมันไม่ได้รับผลกรรมนี้แต่คนที่มันโดนนอกใจอ่ะ มันต้องไปแก้กรรมมึงเอาจริงนะเทรนด์ Google 2026-2025 ที่ตัดกรรมที่ตัดบุญตัดเส้นสายสายอะไรสายใยสายกรรมอะไรเนี่ยเป็นเทรนด์ฮิตนะ วัดไหนเนี่ยที่แบบว่าอุ๊ยไปโอ้โหไป ตัดกรรมตัดเจ้ากรรมนายเวรตัดอะไรเป็นวัดที่ฮิตเป็นวัดที่ popular เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าคนที่มันโดนนอกใจมันต้องรักษาตัวเองไงแล้วคนที่มันนอกใจมันทำอะไรล่ะมันก็ไปมีความสุขของมันไงส่วนตัวนี่พยายาม มองหา ว่าทำไมคนที่นอกใจเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นเขามีปมอะไรวัยเด็กหรือเปล่าหรือว่าเขามีอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี่ไม่รู้เราไม่สามารถจะไปรู้ปมคนอื่นได้แต่ว่าพยายามหาคำตอบเท่าไหร่อ่ะ คำตอบสุดท้ายก็คือเห็นแก่ตัวป่ะคือแต่ว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าการที่คนสองคนคบกันน่ะมันคือการ consent ร่วมกันสมมติถ้าคนเนี้ยอยากมีคนอื่นเพิ่มเข้ามาเนี่ย สิ่งที่ควรทำคือคุณต้องไปขอ consent ขอการอนุญาตก่อนว่าเราจะเป็น open relationship ไหมหรือเราจะไปทางด้านไหนเราจะสามารถทำยังไงความสัมพันธ์ได้บ้างถ้าเราอยากมีคนอื่นเข้ามาแต่ถ้าคนเนี้ยไม่ consent ก็แปลว่าถ้ามึงไปมีคนอื่นอ่ะมึงคือนอกใจแล้วแต่สิ่งที่มึงเลือกเนี่ยคือการที่มึงแบบไม่ไปปรึกษาไม่ไปอะไรมึงแอบ ไปมีความสัมพันธ์อื่นๆที่ไม่ได้รับการ consent จากคู่ของมึงคู่ของมึงที่มึงไป dating กันมาคู่ของมึงที่มึงตัดสินใจร่วมที่จะคบกัน <coughs> ในฐานะที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมคนถึงนอกใจ อ่ะเดี๋ยวลองถาม AI
Where you can explore complex topics or ideas just by talking or showing what's around you.
โอเค มาแบบอินเตอร์เลยล่ะ เราอยากรู้ว่าเหตุผลของคนที่นอกใจเนี่ยมันคืออะไรหรอคะ
ผลในการนอกใจมีหลากหลายนะครับ อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์มีปัญหา รู้สึกขาดความรักหรือความเข้าใจ หรืออาจจะเป็นเพราะเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์เดิมๆ หรืออาจจะเป็นเพราะปัจจัยส่วนตัวของแต่ละคนก็เป็นได้ครับ
โอเคแปลว่าคนที่นอกใจเนี่ยเป็นคนที่ขาดความรักหรือความเข้าใจจากความสัมพันธ์ที่ตัวเองกำลังอยู่ตอนนี้แล้วแต่ปัจจัยแต่ละคนแต่สุดท้ายเนี้ย ก็แปลว่ามึงนอกใจไง อะไรก็มาหักล้างว่ามึงนอกใจไม่ได้ คือจากที่ ChatGPT ยกตัวอย่างมา สุดท้ายไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะ เราคิดว่ามันคือการขาดการ communication ในความสัมพันธ์ มันขาดการสื่อสารซึ่งกันและกันว่าเราควรจะปรับทางไหน เราควรจะถ้าเราเบื่อ เราควรจะปรับรสนิยมในการคบกันยังไง สิ่งนี้มันคือสิ่งที่ชีวิตคู่ทุกคนชีวิตความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะแฟน ไม่ว่าจะเพื่อนที่ทำงานหรือว่าใครก็ตามเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่ต้องมีร่วมกันคือการสื่อสาร communication เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่าง example ง่ายๆเลยต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยมีวิธีการสื่อสารเยอะมากที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตในโลก มองไม่เห็นพูดได้ พูดไม่ได้ มีภาษามือ พูดไม่มีภาษามือ อ้าว มองไม่เห็นด้วย มีตัวหนังสือที่เป็นอักษรนูน แล้วคุณจะมาใช้ข้ออ้างกันแบบเราสื่อสารกันไม่ได้ เราเลือกที่จะไปนอกใจ นี่ หรือว่าอีพวกนอกใจเนี่ย มันจะมีปมชีวิตอะไรของมันหรือเปล่า ลองถาม AI ดูไหม
นั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจเป็นไปได้นะครับ บางคนที่มีประสบการณ์ในวัยเด็กที่ไม่ดีหรือขาดความรักและความอบอุ่นอาจจะส่งผลต่อมุมมองความรักและความสัมพันธ์ในอนาคตได้ครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่นอกใจจะต้องมีปมจากวัยเด็กเสมอไปครับ
ก็แปลว่าปมเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ตาม แต่ว่าสมมติถ้ามึงมีปม ก็ไม่ได้แปลว่ามึงจะเอาปมของมึงมาสร้างปมให้คนอื่น การที่เราต้องใส่ชุดขาวโกนหัวเข้าวัดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราควรทำหรอ มันเป็นเรื่องที่กูต้องรับผิดชอบด้วยหรอ ทั้งที่มึงเป็นคนก่อ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับเลยนะว่า เราเป็นคนที่เติบโตมากับเทพนิยายกับหนังสือที่เราปลูกฝังว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันมีอยู่จริง ความรักที่แบบ long lasting love ความรักแบบชั่วนิรันดร์รักกันชั่วฟ้าดินสลาย แต่ว่า มึงเห็นข่าวกันอย่างเงี้ยมึงกูจะเชื่อได้ไงว่ารักแท้มันมีจริงอ่ะ คือบางคนคบกันแบบโอ้โห สรุปเป็นไงล่ะ มีเมียน้อย มีบ้านเล็ก เมียนี้ อาชี ผมเป็นอย่างนี้เนี่ย อาชีเนี่ย เพราะอะไรล่ะ เพราะคนมันนอกใจยังไงล่ะ คือในยุคสมัยเนี้ย ส่วนตัวนี่อ่ะไม่สามารถเชื่อใจคนรักของเราได้เลยว่า เขาจะไม่มีการ cheating เราสมมติถ้าเขาไม่ได้แบบนอกใจกันโดยตรง แต่ว่ามันก็ยังมีคำว่า micro cheating เฮ้ย micro cheating คืออะไร ซึ่งพฤติกรรม micro cheating อันเนี้ย คือคนไทยอ่ะ หลายคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งความจริง มันไม่ปกติ micro cheating หรือการนอกใจเล็กน้อย คือพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ลึกๆมีเจตนาแอบแฝงในเชิงชู้สาว เฮ้ย แม้จะยังไม่มีการสัมผัสตัวหรือมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น การกดไลค์กด React ที่ทำเฉพาะเจาะจงกับคนเดิมๆซ้ำๆ หรือโดยเฉพาะรูปเซ็กซี่ หรือโพสต์อ่อยๆ นอกจากนี้ยังรวมถึงการแอบส่องเข้าไปดูโปรไฟล์ของแฟนเก่า หรือว่าคนที่แอบชอบบ่อยๆ จนเป็นกิจวัตร หรือจะเป็นคอมเมนต์แฝงใน เช่นคอมเมนต์เชิงหยอดหรืออีโมจิที่ดูสนิทสนมเกินเบอร์ ส่วนตัวเราอะยอมรับเลยนะว่าเป็นคนที่ insecure มาก สมมติถ้าแฟนเราอะไปกดไลค์กด react กดอะไรกับ คนอื่นนะเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย แน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่มีการสัมผัสตัวหรือมีเพศสัมพันธ์แต่ว่า คนที่เป็นแฟนมันสบายใจหรอ นอกจากนี้ยังหมายถึงการสื่อสารที่ปกปิดเช่น การแอบส่ง DM คุยเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือว่าแอบลบแชท มึงนี่เอง ลบแชท ในฐานะที่เราเป็น girls girl แล้วเรามีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายใช่ปะสมมติถ้าเพื่อนสนิทผู้ชายคนนั้นอะเขามีแฟน กูฐานะในสิ่งที่กูจะทำอะมันคือการออกห่าง และการแบบรักษาระยะห่างว่าเราจะไม่มีการคุยเล่น เราจะไม่มีการแบบไปเที่ยวคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มึง เขามีแฟน เขามีแฟนอย่ามาอ้างเลยว่าอุ๊ยก็เป็นเพื่อนกันคบกันมานานแล้ว มึงคิดว่าคนที่แบบเป็นแฟนกันอะ เขาสบายใจจริงๆหรอที่แบบมีเพื่อน ต่างเพศ หรือว่าอาจจะแบบไม่ต่างเพศ หรือว่าจะอะไรก็ตาม แต่สเปซเพื่อนกับแฟน priority มันต่างกันอยู่แล้ว นอกจากนี้พฤติกรรมอื่นๆที่บ่งบอกถึง micro cheating ก็จะได้แก่ การถอดแหวนเวลาไปเที่ยว หรือการเจอสังคมใหม่ๆ แต่งตัวจัดเต็มเวลาต้องไปเจอกับคนคนหนึ่งวงเล็บที่ไม่ใช่แฟนเรา หรือจะเป็นการทำตัวให้ดูเหมือนเป็นคนโสด อันเนี้ยมึงก็เปิดโอกาสนี่ มึงเปิดโอกาสนี่ คือ AI ชีบอกว่ามันคือการทำลายความไว้ใจ ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนเป็นการจุดเริ่มต้นในการนอกใจต่างๆ เพราะมันคือการอนุญาตให้ตัวเองข้ามเส้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสุดท้ายก็คือการนอกใจจริงๆ คือเนี้ยเอาจริงนะ เราจะเชื่อได้ยังไงว่าในยุคนี้ แฟนที่เราคบอยู่อ่ะ มันไม่ได้ cheating เรา อันนี้ไม่ได้จะมาพูดให้ทุกคนแบบ อุ๊ย กังวล nervous insecure นะ แต่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ How does she know you? คือส่วนตัวในฐานะที่เราพยายามจะมี empathy กับทุกคน เราพยายามจะหาข้อมาหักล้างให้คนที่นอกใจว่าอุ๊ย เขาอาจจะแบบมีปัญหานู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายเนี่ย กูก็ยังคิดคำตอบไม่ออก นอกจากคำว่าพวกมึงเห็นแก่ตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่รู้ว่าจำถูกไหม ไปเจอโพสต์หนึ่งใน Facebook มา เขาบอกว่าคนคนเราเนี่ย สมมติถ้าเราจะเลือกแฟนของเราเนี่ย แบบมาเติมเต็มเราให้ครบ100เนี่ย แล้วเขาเติมเต็มเราได้แค่แบบ80อย่างเงี้ย แล้วอีคนคนเนี้ย มันรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มร้อย มันได้ไม่พออ่ะ มันก็เลยไปหาข้างนอกอีกเพิ่มอีก20 แล้วทีเนี้ยกูรู้สึกว่า มึงจะยอมทิ้งแบบ80เพื่อไปเอา20หรอ ก็คือคนนอกใจโง่ทุกคนนะ เอาจริงๆ ไม่ใช่โง่อย่างเดียวด้วยเหี้ย เห็นแก่ตัว อันเนี้ยพูดคำหยาบเนี่ย อยากรู้ว่า YouTube มันจะแบนไหม ในตอนนี้ก็ยังหาอะไรมาปกป้องคนที่นอกใจมาได้ เพราะคนนอกใจมันเหี้ยทุกตัว อย่างนี้เลย คือจะบอกว่านี่พูดกับเพื่อนมาตลอดว่า สมมติถ้าเพื่อนโดนนอกใจหรือว่าแบบเพื่อนโดนอะไรอย่างเงี้ย กูตามไปถึงบ้านแน่นอน เพราะว่าคนนอกใจทุกคนสมควรโดนตีน มันเป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจเลยนะว่า คนที่ทำเหี้ยกับคนอื่น คนที่สร้างปมให้คนอื่นอะ ชีวิตมันดีทุกคนเลยอะ แล้วคนที่โดนกระทำอะ ต้องไปเข้าวัด ต้องไปแบบตัดกรรมต้องไปแบบหาจิตแพทย์อะหรือบางคนถึงขั้นทำร้ายตัวเองอะปัญหามันไม่ได้เริ่มจากเราที่เป็นคนก่อเข้าใจปะคนก่อมันคือคนที่แบบเห็นแก่ตัวแล้วคนที่ไม่ยอมที่จะทิ้งเราเพื่อไปแบบให้มันเสร็จภารกิจก่อนแล้วที่จะไปทำอะไรของมันไปแต่มันเลือกที่จะรั้งเราไว้เพราะว่ามันเห็นแก่ตัวไงล่ะเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วอ่ะใครที่มีความรักแล้วทุ่มสุดใจ ให้เต็มไปหมด100อ่ะเราก็ดีใจด้วยที่เขาสามารถรักคนอื่นได้แบบนั้นแต่ในฐานะที่เราเป็นเราแล้วเราเจอแบบเหตุการณ์อย่างเงี้ยในทุกๆวันอะเวลาเรารักใครเราเผื่อใจทุกครั้งเพราะเราไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งแบบต่อให้มันจะดีแค่ไหนคบกันมานานแค่ไหนแต่ถ้าคนมันจะเหี้ยมันก็เหี้ยถ้ามันจะนอกใจมันก็นอกใจเราไม่สามารถรักใครได้เต็มเต็ม 100% เลยแต่คนที่เราควรรัก 100% อะมันคือตัวเราเองเว้ยอุ้ยเชี่ยแบบไลฟ์โค้ชอะคือพยายามจะไม่ทำให้มันดูเป็นไลฟ์โค้ชแล้วนะมันบังเอิญเป็นเองคือคอนเทนต์เนี้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะไรเลยเป็นคอนเทนต์ที่ด่าคนนอกใจแล้วก็คอนเทนต์ที่โชว์ตีน แต่ว่าสุดท้ายเนี้ยช่วงท้ายคลิปเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบว่าเลิกหาเหตุผล ให้คนที่มันนอกใจคนนอกใจลังให้ตายก็ไปอยู่ดี กูเปลี่ยนเนื้อนี่ใช่ปะ นั่นแหละมันก็เหมือนคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเราอย่าไปพยายามหาเหตุผลว่าทำไมฆาตกรเขาถึงเลือกที่จะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็การที่เรารู้คำตอบไปอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะเอาคนตึ๊ดๆกลับมาได้หรือว่าจะทำให้คนที่มันโดนนอกใจไปอ่ะ มันช่วยให้มันหิวมันไม่ได้ช่วยให้เรารักษาได้เร็วขึ้นในเมื่อเขาเลือกที่จะทำอย่างนั้นเราจะพยายามมีเอมพัตตีกับเขาทำไมรู้สึกว่าเอมพัตตีมันควรมีให้สำหรับคนที่ควรได้รับบางอย่างไม่จำเป็นต้องเข้าใจในสิ่งที่เราไม่เข้าใจแต่สิ่งที่ควรจะเข้าใจที่สุดคือตอนนี้เรารู้สึกยังไงและตอนนี้เราจะสามารถรักษาแผลใจตัวเอง ได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างให้ได้กลับมาเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอู้ยแบบไลฟ์โค้ชเลยล่ะโอ้โหพี่อ้อยพี่ฉอดเตรียมตกงานนะคะเนี่ย ล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะคะพี่อ้อยพี่ฉอดเอาเป็นว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการนอกใจหรือโดนนอกใจหรือว่าคนที่มีประสบการณ์เคยโดนแฟนตัวเองนอกใจหรือว่าเรามีวิธีการรักษายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ร่วมกันได้เพราะว่าเผื่อในอนาคตสมมติถ้ามาเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วก็ น่าจะต้องเรียนรู้วิธีการรับมืออีกเยอะด้วยเช่นกันในครั้งหน้าถ้าทุกคนอยากให้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปแรกๆของช่องก็กำลังแบบว่าเริ่มต้นแบบว่าทำ YouTube นะคะก็จริงๆก็ทำ TikTok มาก่อนล่วงหน้า 4-5 ปีแล้วก็ เป็นการเปิดตลาดใหม่ <laughs> เปิดช่องทางใหม่ในการทำมาหากินก็เลยหันมาทำ YouTube ซึ่งตอนนี้มียอดฟอลแบบ500กว่าก็เขินๆเขินๆอยู่ ครั้งหน้าเนี่ยจะมาพูดเรื่องคอนเทนต์อะไรพูดเรื่องประเด็นสังคมอะไรอีกก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายนะคะไอ้พวกนอกใจมึงรับนี่ไป ตีนกูเนี่ย อันเนี้ยขอพูดได้ปะเพลงไทยสมัยเนี้ยมันชอบเป็นแบบเนื้อหาประมาณว่าแอบซ่อนคนคนหนึ่งเอาไว้ ยังแอบอุ๊ย พูดไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของเพลงเขาฟ้อง คนหนึ่งเขาช่างอุ๊ยอันนี้ก็พูดไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของเพลงเขาฟ้อง นั่นแหละทุกคน อย่านอกใจกันเลยเหอะ เรามาทำสังคมให้มันดีกันเถอะเนาะขอร้อง